สวัสดีครับ วันนี้มาดูแม่พันธุ์ใช่ไหม
แม่พันธุ์ที่จะปลูกเอาเบี้ย
อืม
ปลูกเอาเบี้ย
เขาแบบนี้ก็ทำทำง่ายนะมันก็มันมัน บริหารจัดการง่ายหน่อยเพราะว่ามันไม่ต้องมีแบบหลายชั้นไม่ต้องมีหลายขั้นตอนก็คือ ไอ้อย่างเงี้ยปลูกก็คือแบบเอาสวนที่ว่าเพาะเบี้ยโดยเฉพาะเลยนะครับ
เอาไปขายได้นะเนี่ย
อืม
เพราะว่าถ้าเพาะเยอะแบบนี้แสดงว่าต้อง เอาไปขายด้วยแน่นอน
อืม ร่องร่องแบบนี้ก็เป็น เขาจะมีถาดเสริมอีกตรงนี้นะครับเนี่ยตรงเนี้ยถาดจะมีถาดเสริมตรงราง เหล็กพวกนี้อีกรอบนึง
นั่นไง
อืมนู่นนู่นเห็นไหมข้างหน้านู่น ก็มีรางเสริมอีกร่องหนึ่งแต่ว่าไอ้ไอ้ต้นอย่างเงี้ยกระถางอย่างเงี้ยกระถางหนึ่งมีอยู่กี่ต้นวะเนี่ยหกต้นใช่ไหม
สองสี่หกหก
เออหกต้นก็เรียงสลับปันปลานะครับ แล้วก็ความลึกก็ไม่ลึกมากอยู่ประมาณหนึ่งคืบไปกะระยะเอาเองถ้าจะปลูก ความกว้างความกว้างก็ประมาณห้านิ้ว ก็ประมาณนี้ มันบริหารจัดการง่ายก็เพราะว่ามันไม่ได้มีพื้นที่เยอะแต่ข้อเสียคือมันต้องใช้ทรัพยากรจำนวนมากกับพวกพลาสติกนะครับ บางที่ถ้าเป็นของเมืองไทยผมว่าต้องใช้ การขึ้นรูปใหม่เพราะว่ามันอาจจะมี แต่ว่าอาจจะหายากนะครับ เมื่อก่อนก็คงจะเป็นเขาเรียกอะไรเมื่อก่อนตรงเนี้ย เมื่อก่อนมันก็อาจจะเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นเหมือนกับว่า
อืมเหมือนแบบนั้น
อืม เหมือนอย่างนี้เดี๋ยวไปดูตรงนี้ เมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับเมื่อก่อนเป็นแบบนี้ ก็คือว่าเมื่อก่อนเนี่ยไอ้ไอ้ตัวนี้ไม่ไม่มีแต่พอ มันพัฒนาไปเรื่อยเขาก็เลยเอานี้มาใส่แทนนะครับ เหมือนกันกับตัวนี้เลย เหมือนกันนะครับข้างบนก็เป็นเนี่ยผ้าสแลมคลุมข้างบน เราก็ดึงไปคลุมแล้วก็ขึ้นรูปขึ้นเหล็กนี้ขึ้นมานะครับเป็นโครงสร้าง เปิดโล่งนะครับอากาศถ่ายเทสะดวก นะครับ ก็ประมาณนี้ผมเปิดเลนส์วายให้ดูแล้วนะครับ เวลาเรามองไปก็จะเห็น โครงสร้างที่เป็น สุดยอดมาก
ไว้ใส่สแลนไง
อืม
มันร้อน ถ้าเกิดช่วงไหนมันร้อน
ข้างหน้าก็เป็นเนี่ยระบบน้ำ ระบบน้ำแบบเขาเรียกอะไรเส้นเดียวเลยครับไม่มีแบ่งตรงกลางก็คือ อัดน้ำตั้งแต่หัวไปถึง
ท้าย
ท้ายเลยแต่ถ้าเป็นถ้าจะให้ดีควรควรจะเริ่มหัวน้ำตั้งตรงกลางอันนี้คือเนี่ยถาดที่บอกมันถาดที่บอกเนี่ยเป็นถาด ถาดพลาสติกมันมีกี่หลุมวะ
ก็หลายหลุม
อืมมีถาดแล้วก็ไปวางข้างบน ไปวางตรงกลางไอ้สายยางตรงนี้นะครับเนี่ยสายยางตรงเนี้ย จริงๆมันต้องใช้ร่องน้ำตรงกลางมันต้องวางสายตั้งแต่ตรงกลาง เพราะว่าถ้าเริ่มตั้งแต่หัวเนี่ยแรงดันน้ำกว่าจะถึงนู่นอ่ะ
แต่ ถาดหนึ่งน่าจะมีสามสามโลกเลยสายอยู่มีสอง
อืม แต่จริงๆเนี่ยควรจะเริ่มตรงกลางเพราะว่าถ้าเริ่มตรงเนี้ยกว่า กว่าน้ำจะดันไปถึงสุดท้ายน่ะมันก็ต้อง ใช้ใช้ปั๊มที่มีความแรงพอสมควร
แต่อันนี้มันแถวไม่ยาวไงเขาก็เลยใช้จากหน้าไปหลัง
อืม
เขาก็เลยไม่แบ่งกลางไงเพราะว่าน้ำมันไม่ยาว
อืม
แต่ถ้ามันยาวเหมือนเขาเขาข้างมันก็คงจะแบ่งครึ่งเลย
นี่เนี่ยเขาทำแบบนี้ก็ได้นะแบบถ้าถ้างบน้อยอะทำแบบนี้ก็ได้เนี่ย แล้วก็คลุมผ้าเอาส่วนข้างล่างก็เป็นพื้น พื้นถุงกระสอบนี่แหละแต่ว่าต้องใช้ปริมาณเยอะ หรือถ้ามีเงินก็ซื้อแบบเป็น อะไรผ้าสแลมที่เป็นลายก็ได้แล้วแต่แล้วแต่คนชอบ ร่องตรงกลางก็ทำอย่างเงี้ยเป็นเวลาขนเวลาอะไร
เพราะว่าถ้ามันใส่ผ้าดำมันจะดูสะอาดไงเวลาทำมันจะสะดวกกว่าแต่ถ้าเราไม่ใส่ไหนจะดินโคลนไหนจะฝนตกมา
อืม
มันก็จะเฉะใช่ไหมล่ะ
อืม แต่ว่าถ้าทำอย่างนี้ก็หนึ่งก็มันต้องทำความสะอาดข้อเสียมัน มันต้องทำความสะอาด บ่อยๆไม่งั้นมันจะรก แต่ถ้าเป็นพื้นธรรมดาพื้นปูนพื้นเป็นพื้นดินเลยเนี่ย มันก็ได้ถ้าเป็นบ้านเราก็คงจะหญ้าขึ้นแล้วก็ เปียกชื้น มันจะ ไม่ดีนะมันไม่สะอาดตา แต่ถ้ามีเงินหน่อยนะทำแบบตอนนั้นนะครับเห็นไหม อันนี้ทำดี เดี๋ยวค่อยไปว่ากันในคลิปนั้นนะถ้าอยากจะดูนะหลังจากคลิปนี้เราค่อยไปดูคลิปนั้น เนี่ยวันนี้ก็มาพามาดูไอ้เนี่ย การเพาะเพาะเบี้ย
ไปดูอีกพันหนึ่งมัน
ไหนไปดูดิ อันนี้คือถาดนะเขาแรปไว้กันหนาว เพราะว่าในฤดูหนาวเนี่ยถ้าไม่แรปไว้อย่างเงี้ยมัน มันจะแตกง่ายๆผุง่ายๆนะครับ เนี่ยอันนี้คนละพัน ถาดตรงเนี้ย ก็มาวางตรงนี้แหละวางเรียงกันแล้วก็เอา กากมะพร้าวแบบนี้นะใส่เข้าไปแล้วก็สายมันก็จะออกมาอย่างนี้แหละ แล้วก็พอได้แล้วก็ถอนออกไปปลูกส่วนตัวนี้ก็พักไว้ แล้วก็เอาแม่เบี้ยมาปลูกใหม่ในรอบถัดปีถัดไปก็จะเป็นประมาณนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะ สำหรับใครที่อยากรู้ก็ติดตามดูเดี๋ยวคลิปต่อๆไปถ้ามีโอกาสจะมาถ่ายให้ดูกันเดี๋ยวว่าวันนี้เดี๋ยว เสร็จแล้ววันนี้พอละเดี๋ยวไปไปดูตรงนั้น คลิปนี้พอแล้วนะไปคลิปต่อไปดีกว่า